สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนดูรุ่นไตรมาสเนื้อทองแดงลงยาขาวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระของหลวงพ่อรวยวัดตะโก เป็นพระราคาไม่แพงแล้วกันนะครับ อยู่ในเรท สี่ถึงห้าพัน แต่ได้เป็นพระอยู่ในชุดกรรมการนะครับ ก็นักสะสมมือใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะนิยมมากๆนะครับ จ่ายหลักพันแต่ได้พระกรรมการนี่ เดี๋ยววันนี้ไปดูกัน ต้องบอกว่าเป็นสไตล์วิธีการดูในสไตล์ของ เอ มี ดี ดีกว่า ว่ามีวิธีดูยังไงจุดจ่ายตังค์ยังไงนะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยไปเดินเจอนะครับ จะได้ส่งมาขายผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะแจ้งราคาด้วยว่าปัจจุบันนี้มีการซื้อขายยังไง เพราะว่าของสวยของไม่สวยเนี่ยแตกต่างกัน เดี๋ยวไปดูกันครับว่าของแท้ดูกันยังไงนะครับ มานะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ เป็นไตรมาสเนื้อทองแดงลงยาขาวนี่นะครับ ได้ซื้อมาทั้งหมดห้าองค์นะครับ ก็ต้องบอกว่ามีวิมีวิธีการดูที่ง่าย แล้วก็พระหลวงพ่อรวยเป็นพระที่ดูไม่ยากเอาเป็นว่าดูคลิปนี้จบเนี่ยนะครับ ก็เทสกันได้เลยนะครับ ก็เป็นพระที่จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ติดหนึ่งในสิบสองรุ่นนิยมของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ หรือไตรมาสสามรวยและไตรมาสห้าเก้าเก้าห้าเรียกได้หมดนะครับ ก็จะเป็นทรงเสมาเหมือนหลวงปู่เอี่ยมนั่นเอง เป็นเนื้อทองแดงลงยาขาวนะครับ นี่ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ถึงมีการจัดสร้างหลักหลายๆหมื่นถึงหลักแสนก็จริง แต่ว่าเป็นพระที่ราคาถูกอยู่ในชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการก็จะต่อกอไก่แบบนี้ทุกเหรียญเลยนะครับอ่ะเอาง่ายๆดีกว่าเร็วๆดีกว่านะครับ วิธีการดูของ เอ มี ดี เนี่ยนะครับ มีวิธีการดูที่ผมบอกเลยว่าใครดูคลิปนี้จบเนี่ยสบายเลยนะครับ ก็ลองไปทดสอบวิชากันได้เลยนะครับ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อรวยท่านนั่งอยู่ สีขาวนะครับ ลงยาด้านหลังพื้นนะครับ ด้านหน้าไม่ค่อยมีปัจจัยอะไรมากนะ อิสวาสุ อิสวาสุได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะนะครับ กนกหรือเปล่า นี่ ด้านหน้าจะเป็นเหรียญที่เขียนว่าพระมงคลสิทธาจารย์ หรือหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก วัตโกนะครับ จะคมๆแบบนี้เลย จะไม่เละ จะไม่อะไรต่างๆนะครับ แต่ปัจจัยด้านหลังดีกว่า มาดูดีกว่านะครับ ปัจจัยจะอยู่ด้านหลังนะครับ วิธีในการดูแล้วกันนะครับ พูดผิดพูดถูกขออภัยด้วย ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่ อ่ะ ไปดูกัน พลิกมาด้านหลังชัดเจนครับ รุ่นนี้มีด้วยกันหลายๆเนื้อ เนื้อเงินลงยา เนื้อเงินไม่ลงยา และก็เนื้อทองแดง ทองทิพย์ อัลปาก้า ทองคำก็มีนะครับ แต่ในเนื้อทองแดงลงยาขาวเนี่ย ให้ดูในลักษณะแบบนี้นะครับ พลิกมาด้านหลังนะครับ บริเวณที่ผมชี้คืออะไรรู้ไหม คือโค้ดที่เขาตอกลงไปนะครับ โค้ดเก้าห้านั่นก็คือ อายุสิริครบอายุ เก้าสิบห้า ปีของหลวงพ่อรวยนั่นเองนะครับ เป็นโค้ดในช่วงปีนั้นก็นำมาตอกนี่ตรงนี้บริเวณห่วงนะ ไม่เจาะห่วงนะครับ ไม่เจาะห่วงนะพระของหลวงพ่อรวยนะครับ ด้านซ้าย นะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายให้มาดูตรงนี้นะครับ จะมีติ่ง อ่า จะมีติ่ง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเหรียญต้องมี นะครับ นี่นะ หนึ่ง สอง นะครับ สาม ให้มาดูตรงบริเวณไก่ตรงนี้ นี่ นี่ ช่วงตรงนี้เนี่ย นะครับ จะมีโค้ดกอไก่ เห็นไหมครับ เป็นการตอกลงไปแล้วก็โค้ด run number อ่ะ ผมให้ดูแบบง่ายๆนะ บอกก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพราะว่าเหรียญนี้พิจารณาไม่ยาก อ่ะ อีกเหรียญหนึ่งแล้วกัน นี่ เห็นไหม สวยคมด้านหน้า พลิกหลังมาปั๊บ ต่อโค้ด เก้าห้า เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู ชึบ อ่า นี่ นี่ ต่อโค้ด เก้าห้า มีติ่งตรงนี้ มีกอไก่ มี run number แค่นี้ครับ พระรุ่นนี้มีแค่นี้เลยนะครับ อ่า องค์เลี่ยมทองมีไหม ให้ดู โอ้ย องค์นี้สวยมาก องค์นี้สวยมาก ชึบ อ่า ในกรณีเลี่ยมทองเห็นไหม ดูไม่ได้ เอียงดูอาจจะมีเห็นแบบเว้าๆนิดนึงในการต่อโค้ด ให้มาดูตรงนี้ นี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ จะมีติ่งเนี่ย เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม อ่า นะครับ แล้วก็โค้ดกอไก่ run number อ่า มีแค่นี้ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปส่อง <coughs> นะครับ การส่องพระในโทรศัพท์เนี่ยอาจจะส่องยากนิดนึงก็ขออภัยด้วย เอาเป็นว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่รู้แล้วเนี่ยก็สามารถผ่านไปได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมทบทวนให้กับพี่ๆหลายๆท่านที่กำลังศึกษาแล้วก็ยังไม่รู้นะครับ ก็เข้ามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ส่องไปฮะ ที่ที่แรกนะครับ ต้องมีนะ โค้ดต้องเป็นการตอกลงไปแบบนี้ จะตอกเอ่อติดไม่ติด อันนี้คือเสน่ห์ของการตอกนะครับ เพราะว่าใช้คนตอก อ่า เห็นไหม ชึบ โอ้ ส่องยากมาก นี่ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดตอกเก้าห้า อ่า นะครับ ต่อไปจุดที่สอง จุดไหนเอ่ย จำได้หรือเปล่า นี่ จุดนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นร่องลงไปนะครับ บริเวณขอบเหรียญ ชึบ เห็นไหมครับ เป็นร่องลงไปนะครับ นี่ เกิดจากพิมพ์ที่ ปั๊มนะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณกอไก่ กอไก่จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน หรือพี่ๆแคปไว้ก็ได้นะครับ ไม่ใช่กอไก่พยัญชนะที่ สวย โดยตรงเหมือนพยัญชนะไทยนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า จดจำแบบนี้แล้วกัน จดจำง่าย ปึ๊บ อ่า นี่ ปึ๊บ อ่า นี่นี่นี่กอไก่ นะครับ แล้วเดี๋ยวผมส่องเหรียญอื่นให้ดู ลองลงมานะครับ เป็นโค้ด run number นะครับ ส่วนตัวผมผมจะจำไว้ว่าเลขหนึ่งมีฟอนต์ยังไง เลขเก้ามีฟอนต์ยังไง เลขเจ็ดมีฟอนต์ยังไง เห็นไหม เนี่ย run number เหล่านี้ต้องมี นะครับ ต้องมีกอไก่ ติ่ง แล้วก็โค้ด อ่า โอเคนะ โอเคนะ อ่า โอเคนะ นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับ พวกเหรียญที่เลี่ยมมาเนี่ยนะครับ ผมก็จะดูลักษณะตรงนี้ เห็นไหมครับ ติ่งตรงนี้ อ่า อันนี้เหรียญเลี่ยมนะ อ่า เป็นร่องลงไป ถ้าส่องด้วยตาเนี่ยจะชัดเลยเนี่ย เป็นร่องลงไป เป็นวิธีการดูเหมือนกัน แล้วก็กอไก่เห็นไหมครับ กอไก่เหมือนกันหมดเลย เพราะเป็น ฟอนต์ตัวเดียวกัน นะครับ เลขหนึ่ง เลขห้า เลขแปด เลขสี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขหนึ่งอีกองค์หนึ่ง อ่า เน้นจำฟอนต์เอา นี่อีกองค์หนึ่งนะ อ่า เลขหนึ่งเห็นไหมฮะ เหมือนกัน เห็นไหมฮะ เลขหนึ่ง จะเหมือนกันหมดเลย อ่า นะครับ กอไก่เห็นไหมครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยาก เอาเป็นว่าดูไม่ให้เบอร์แล้วกัน ดูให้คมนะครับ ถ้าเหรียญคมสวยซื้อได้เลย มีโค้ดสี่ตำแหน่งนี้ หรือนะครับ ใครไม่มั่นใจนะครับ ให้ดูตัวตัดแล้วกันนะ ตัวตัดจะอยู่บริเวณนี้ นี่นะครับ ตัวตัดคือเป็นจุดจ่ายตังค์สำหรับผม อ่า แต่จริงๆเหรียญนี้คนดูเป็นเนี่ย ดูบนมือรู้เลยว่าเก๊แท้นะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับ จะอยู่บริเวณ อ่า ด้านหน้านะ บริเวณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บ่ายสามแล้วกัน บ่ายสามแล้วกัน บ่ายหนึ่ง บ่ายสอง บ่ายสาม อ่ะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าพลิกมาอย่างนี้ ขอบเหรียญจะอยู่ตรงนี้ จะเป็นร่องที่ต้องบอกว่า ถ้าเอียงไม่ดีหรือว่า ดูไม่ดีเนี่ยจะไม่เจอนะครับ แต่ที่แน่ๆมีทุกเหรียญเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูเห็นไหมเห็นไหม ยังไม่ส่องเจอแล้วนะครับ นี่คือรอยตัดของเนื้อทองแดงลงยาขาวนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกที่ไหนนะ อันนี้มาทบทวนนะครับ ในกรณีที่ดูตัวตัด พี่ๆหลายๆท่าน ดูตัวอื่นไม่เจอ ดูโค้ดไม่เจอ ตอกเก้าห้า ตอกกอไก่ไม่มีไม่เจอ มาดูตัวตัด ในกรณีที่เหรียญเนี่ยเรียบร้อยตามเบสิกนะครับ อ่า มาดูตัวตัด เพราะบางทีพระไม่มีโค้ดก็เจอนะครับ แต่ว่ามาดูตัวตัดเอา นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม ง่ายเลยทีนี้ เนี่ยตัวตัดเนี่ย เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ ชึบ นี่เห็นไหม หนึ่ง สอง อ่า เดี๋ยวส่องให้ดู เป็นตัวตัดที่ต้องเอียงองศาดีๆนะครับ ท่านจะได้เจอ นะครับ อ่า เรียกว่าจุดจ่ายตังค์พี่ๆหลายท่านนะ เห็นไหม มันจะดูยากเห็นไหม เห็นไหม ตัวตัดรุ่นนี้เขาจะดูยากนิดนึง เห็นไหมครับ จะเป็นร่อง ผมเอียงดีๆแป๊บนะ ดูยากมาก เห็นไหมครับ อ่า ดูยากนิดนึงขออภัยนะครับ ค่อยๆไปนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับ ช้าหน่อยแต่เป็นพระไม่โดนเก๊ก็โอเคแล้ว โอ้ส่องยากมาก อ่ะ ผมให้ดูอย่างนี้แล้วกัน ซ้ายกับขวา อ่ะ ใครมีก็ลองหยิบดูแล้วกัน หยิบส่องดูแล้วกัน เห็นไหมครับ ซ้ายขวาจะมีรอย เห็นไหม ต้องส่องยังไง อ่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมรอยคู่ อ่ะ เอาเป็นว่าขีดนี้แล้วกัน อ่ะ นี่นี่นี่ถ้าใครดูยาก รอยตัดเขาจะบางๆนะครับ นี่ เป็นขีดนี้แล้วกันที่ผมเคยชี้ อ่า ง่ายๆนี่นะ หนึ่ง สอง นี่นะ ง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็สามารถดูได้แล้วนะครับ ตัวเหรียญจะหนานิดนึง อ่า จะมีความหนานิดนึงนะครับ นี่คือองค์ประกอบของไตรมาสลงยาขาวที่ทุกท่านต้องพิจารณากันนะครับ ก็ปัจจุบันมีเก๊ดีนะครับ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษา หรือใครไม่รู้ ไม่มั่นใจถ่ายรูปส่งมา แล้วรอผมตอบนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันๆเนี่ยผมตอบค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าแท้คุยราคากันนะครับ ปัจจุบันเล่นหากันอยู่ตั้งแต่ สี่ถึงห้าพัน อยู่ที่ความสวย อ่า เลขสวยเหรียญสวย ผมว่า สี่พันแปดร้อย ห้าพัน ขายได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมี สามพันแปดร้อย สี่พัน บวกลบนะครับ ถ้าเป็นพ่อค้าซื้อเข้านะครับ ใครมีพระแท้แบบนี้ก็สามารถส่งขายผมได้ที่ แอดไลน์ เอส ไอ เอ บี ดี หนึ่งหกแปด สแกน คิว อาร์ Code ตามด้านล่างได้เลยถ้าทำไม่เป็นนะครับ แล้วก็แอดไลน์มาถ่ายรูปพระหน้าหลังชัดๆมานะครับ ก็วันนี้มาเผยแพร่บารมีหลวงพ่อรวยนะครับ หลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาอยากดูรุ่นนี้ โอเคจัดให้แล้วนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ กับช่อง เอ มี ดี Amulet FC บารมีหลวงพ่อรวยนะครับ สวัสดีครับ